ขอท้าไปยังสสศิระเจนจาคะ ถ้าแน่จริงติดต่อมายังผมผมจะพาไปบุกที่ดินกระบี่ ที่ยังนายทุนยังครอบครองอยู่ยังผิดกฎหมายนะครับประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นายทุนใช้ประโยชน์ได้ร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นเก็บผลปาล์มขายหาผลประโยชน์ในที่ดินถือว่าทุกคนมีความปรารถนาต่อปรารถนาดีต่อประเทศชาติ เรียกร้องไปยังพลเอก เรียกร้องไปยังร้อยเอกธรรมนัสอีกรอบหนึ่งครับ ร้อยเอกธรรมนัสต้องมาแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดกระบี่ให้เด็ดขาดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันแกนนำผู้ร้ายที่ดินทำกินบอกผมมาท่านบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ตอนนี้ยังเลย ที่ดินจังหวัดกระบี่ถูกนายทุนรุกมากมายหลายอำเภอหลายพื้นที่นับแสนแสนไร่ร้อยเอกธรรมนัสก็ไปที่เดียวไปที่กระบี่น้อยท่านจะต้องไปให้ทุกที่ ขอท้าไปยังสสศิระเจนจาคะ ถ้าแน่จริงติดต่อมายังผมผมจะพาไปบุกที่ดินกระบี่ ที่ยังนายทุนยังครอบครองอยู่ยังผิดกฎหมายนะครับประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นายทุนใช้ประโยชน์ได้ร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นเก็บผลปาล์มขายหาผลประโยชน์ในที่ดินรัฐเพราะยังไม่ได้จัดให้ประชาชนมันก็ใส่เกียร์ว่างศิระเจนจาคะ ท่านต้องตอบคำท้าผมนะครับผมจะพาลุยทุกแปลงกระบี่สุราษฎร์ธานีและใกล้เคียงนะครับไม่ใช่ว่าท่านไปลุยแต่ภูเก็ตไปรบกับตำรวจเพราะฉะนั้นถึงเวลาต้องสังคายนาประเทศไทยสสกระบี่ก็ต้องจัดการเรื่องนี้ด้วย นะครับวันนี้เอาแค่นี้ครับพี่น้องเอาเรื่องตำรวจจับหอย พอ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ฝากไปยังพลเอกประยุทธ์พรกฉุกเฉินก็ไปไหนก็ลำบากเหลือเกินในวันนี้ผมต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจโอ้ต้องขออนุญาตนายอำเภอโอ้ยมันลำบากเมื่อวานไปจ่ายตลาดพี่น้องประชาชนก็ใช้ชีวิตตามปกติหลายคนก็ไม่ได้ปิดจมูกกันแล้วนะครับเพราะเขาว่าพรกนี่มันมันอะไรกันนะ มันทำหลอกๆมันทำเล่นๆจนประชาชนไม่เชื่อถือนะครับแทนที่กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ประชาชนมองหัวเราะว่ามันทำมาขู่กูมันทำมาขู่ม็อบมันทำมาห้ามปรามทางการเมืองป้องกันคนไปไล่รัฐบาลเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องเอาความจริงมาเป็นตัวตั้งมาเป็นตัวแก้ไม่อย่างนั้นท่านแก้ไม่ได้นอกแก้ไม่ได้ปัญหาจะรัดคอท่านตาย นะครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้วันหยุดพี่น้องเดินทางด้วยความปลอดภัยพักผ่อนอยู่กับครอบครัวโชคดีมีสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ